ดีทุกคนเลยค่ะ โอ้ยเพิ่งอาบน้ำเสร็จด้วยค่ะ สวัสดีทุกคนเด้อพี่น้องค่ะนะคะไลฟ์สดจากประเทศไทยค่ะ welcome ค่ะนะคะ ยินดีที่ได้รู้จักนะจ๊ะแม่ตุ๊กนะคะ อยู่ประเทศไทยค่ะมาไลฟ์สดนะคะ <laughs> หนามาปิดหน้าผากก่อนค่ะ กินน้ำกันก่อน นานแล้วนะคะที่แม่ตุ๊กไม่ได้ออกมาไลฟ์สดเนาะก็คือไม่ค่อยได้ออกมาไลฟ์ตอนนี้ก็ทำแค่วิดีโอยาวเป็นส่วนมากนะคะ แล้วก็วันวันละวิดีโอค่ะ ถ้าไม่มีอะไรฉุกเฉินหรืออยากจะเล่าให้ฟังมากก็ เราก็มีแค่วันละหนึ่งวิดีโอยาวนะคะ แล้วก็ สั้นค่ะช็อตสั้นนะคะ สวัสดีหนึ่งท่านค่ะนะคะแม่ตุ๊กจากประเทศไทยค่ะ สวัสดีเด้อจ้านะคะรถเยอะนะคะ จะได้ยินเสียงรถผ่านไปผ่านมาเยอะนะคะ บ้านแม่ตุ๊กติดถนนนะคะ เอาอะไรมาให้ดู อันนี้เป็นมะม่วงกวนนะจ๊ะ เป็นมะม่วงส้มลิ้มที่ บ้านแม่ตุ๊กทำสวนมะม่วงนะคะ แล้วก็ ทำส่งที่ห้างนะคะ เป็นมะม่วงเขาเรียกว่าอะไร มะม่วงนอกฤดูนะคะ เป็นน้ำดอกไม้สีทองค่ะนะคะ ส่งแล้วทีนี้มันก็ตุ๊กทำคู่กับน้องนะคะ ก็คือให้น้องทำก่อน ส่วนตัวเองก็เพิ่งมาเริ่ม มันก็ไม่ค่อยได้เท่าไหร่ แต่ว่าปุ๋ยยาเนี่ยเป็นแสนเลยนะคะ อืม ตอนนี้ก็ได้ได้ได้กำไรนิดเดียวแต่ถือว่าถือว่าค่าเหนื่อยไป ปีหน้า ปีหน้าค่อยว่ากันใหม่ อาจจะไม่ได้ทำจริง ๆ แล้วแม่ตุ๊กก็อยากจะขายด้วยซ้ำที่สวนมะม่วงอะนะคะ เพราะว่าเราไม่เก่งทางด้าน ทำสารเนาะนะคะทำยากนะคะ น้องสาวก็ว่าไม่อยากทำแล้วนะคะ เพราะว่าจริง ๆ แล้วทำสวนมะม่วงเนี่ยก็พ่อแม่ เพราะว่าแม่เขาเป็นชาวไร่เนาะพอเขาได้ทำไปแล้วเขาก็อยากจะมีคนมาสานต่ออะค่ะ แม่ตุ๊กกับน้องก็เลยทำ นะคะ อืมทำไม่ได้เท่าไหร่มันสู้เป็นพ่อค้าแม่ค้าคนกลางไม่ได้นะคะ รถเยอะ รถเยอะมากค่ะนะคะ สวัสดีเก้า user นะคะ สวัสดีค่ะนะคะ ไลฟ์สด from Thailand welcome นะคะ นานแล้วค่ะ ไม่ได้มาไลฟ์สดนะคะ ยินดีที่ได้รู้จักนะคะ ทักทายกันได้จ้ะ แม่ตุ๊กกลับมาจากต่างประเทศนะคะ กลับมาจากสวิตเซอร์แลนด์มันมาทำ ลงทุนทำอะไรอยู่ในเมืองไทยมันอะไรค่อนข้างที่จะยากนะคะเพื่อนๆถามว่าการเกษตรเนี่ย เราไม่มีพื้นฐาน เราเป็นลูกเกษตรกรก็จริงนะคะ คนที่เก่งจริงๆ คือปู่ย่าตายายพ่อแม่ของเรานะคะ สวัสดี fifteen user welcome นะคะ ไลฟ์สด from Thailand Life time from Thailand สวัสดีค่ะนะคะ เราไม่มีประสบการณ์ สวัสดีค่ะ thirty-two user นะคะ สวัสดีค่ะ นะคะ แม่ตุ๊กไม่มีประสบการณ์ในการทำเกษตร เวลาเรากลับมาจากต่างประเทศเนี่ย เรามาลงมือทำ เราลงทุนเป็นอะไรที่ค่อนข้างที่จะเยอะเนาะ สวัสดีค่ะนะคะ แรงไม่แรง ล้อสีแดง <laughs> โอเค สวัสดีค่ะนะคะ ไว้แซงรถหรูถูกถูกต้องเนาะ นั่นแหละค่ะ แม่ตุ๊กกลับมานี่ก็เพื่อนๆ การลงทุนนี่มันเป็นอะไรค่อนข้างที่จะเยอะแล้วเราไม่มีประสบการณ์ในการทำเกษตรนี่ ยากนะคะ ใครที่ทำเกษตรแล้วรวย มันก็มีแต่ว่าน้อยนะคะ มันจะสู้พ่อค้าคนกลางไม่ได้ฮัลโหลหาที่ขายที่ยากครับนะคะ ก็นั่นแหละค่ะ เมื่อกี้มีคนโทรมาเนาะเมนค่ะนะคะ แถวเมืองไทยแถวบ้านเฮ้านี่นะคะ หน้าแล้งจริงๆ ขนาดปลูกฟักทองนะคะ ขนาดเราปลูกฟักทองมันยังจะเหี่ยวจะแห้งขนาดเราให้น้ำตอนอ่าตอนเย็นใช่ไหมคะ ธรรมดาตอนเย็นเราให้น้ำทุกๆวันเนี่ยให้ทุกวันนะเขายังเหี่ยวเลยค่ะ แดดแรงมาก แล้วผลผลิตก็ไม่ค่อยดี จ้า ขอบคุณหลายๆด้วยจ้านะคะ ยังหน่อยกับมาทักทายแม่ตุ๊กด้วยค่ะ ขอบคุณหลายๆค่ะ ขอบคุณค่ะนะคะ ยินดีที่ได้รู้จักทุกท่านนะคะ อืม Oppo สวัสดีค่ะนะคะ Oppo เอ เก้าสิบสี่ นะคะ สวัสดีด้วยค่ะนะคะ หาที่ยากมากเลยนะคะ แม่ตุ๊กอะมาทำเกษตรทำตัวนี้ก็ทำสวนมะม่วงด้วยได้ แต่ว่าไม่ได้กำไรนะนะคะ ค่าปุ๋ยค่ายาเป็นแสนค่ะ ต้องใช้คืนกู้มานะคะนะคะ อันนี้ทำร่วมกับน้องพอดีน้องเขาเข้ากลุ่มทำมะม่วงนอกฤดูแล้วก็เป็นมะม่วงเอ่อเขาเรียกว่าอะไรส่งห้างนะคะนะคะ ก็ส่งที่เซ็นทรัลทั่วประเทศไทยนะคะ มันส่งแต่ว่าราคาค่อนข้างที่จะถูกเนาะเดี๋ยวนี้เนาะพี่น้องเนาะราคามันถูกหลายค่ะนะคนจ้านะคะบ๊ายบายค่ะนะคะ ขอบคุณหลายๆเลยจ้ะนะคะ ขอบคุณค่ะนะคะ คือแม่ตุ๊กกลับมานี่มาอยู่นี่เกือบสี่ปีเลยเด้อค่ะนะคะใครที่ว่าโดยโดยเฉพาะเอาเอาเป็นว่า รุ่นรุ่นสามสิบสี่สิบปีอายุรุ่นรุ่นแม่ตุ๊ก เนาะรุ่นแม่ตุ๊กหรือรุ่นน้องแม่ตุ๊กจักหน่อยเนาะพี่น้องคะคนที่ว่า เริ่มเฮ็ดการเกษตรมีครอบครัวเฮ็ดการเกษตรตั้งแต่รุ่นพ่อรุ่นแม่มามันก็สิมีความรู้แล้วก็ประสบการณ์เนาะ สำหรับคนที่เฮ็ดงานในเมือง หรือว่าคนที่ไปเฮ็ดงานเมืองนอกนะคะ เก็บเงินเก็บทอง แล้วกลับมาอยู่บ้านเฮาเริ่มการเกษตรนั่นเป็นหยังที่ยากมากเลยเด้อค่ะหนึ่งเราไม่มีประสบการณ์นะคะ แล้ว ถามว่าเฮ็ดได้บ่การเกษตรสำหรับคนในเมืองเฮ็ดได้ค่ะถ้ามีคนเบิ่งให้เด้อค่ะนะมันก็จะประสบผลสำเร็จอีกด้านหนึ่งสามารถทำได้อยู่เกษตรสำหรับเมืองไทยเนาะก็คือเราทำแล้วเรากลับไปทำงานในกรุง หรือทำแล้วกลับไปทำงานต่างประเทศ แต่ว่า ต้องมีคนดูแลให้เราใช่ไหมคะนะคะทำทิ้งไว้ไม่ดูแลก็เหมือนเราทำ เทน้ำลงส้วมประมาณนั้นแหละค่ะนะคะพอแดดบ้านเฮามันแห้งให้เทวดาเหี่ยวให้ซุมื้อนั่นบ่ได้ดอกค่ะนะคะ สวัสดีค่ะทุกท่านนะคะ มากินอันนี้นำกันเด้อนี่ค่ะ อันนี้คือผลิตภัณฑ์ที่แม่ตุ๊กทำนะคะ เราตากในโดมนะคะ ก็คือส้มลิ้มนะคะ ส้มแผ่นนะคะ นี่ค่ะ เป็นมะม่วงน้ำดอกไม้สีทองนะคะ รสชาติของเขาจะมีลักษณะอมเปรี้ยวแล้วก็หวานเหมาะสำหรับคนที่ขับรถนะคะ ขับรถ เหมาะมากละแล้วเราก็ไม่ได้ใส่น้ำตาลด้วยนะคะ อืม มันหวานธรรมชาติของมะม่วงอยู่แล้วค่ะ นี่ค่ะ อันนี้เราทำเองแล้วก็ลองเอาเข้ามาที่เวลาเราไลฟ์สดดูนะคะ ใครสนใจนะ ถามแม่ตุ๊กได้นะคะว่า อยากอยากทราบราคาเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ย อยากถามบอกแม่ตุ๊กบอกตรงนี้เลย อันนี้กล่องละห้าสิบบาทนะคะ นี่เยอะเลยค่ะนะคะ นี่ค่ะ ทำไปอย่างนั้นแหละค่ะเพื่อนๆที่แม่ตุ๊กทำ YouTube ก็เพราะว่าหนึ่งมันอาจจะสร้างรายได้ให้กับแม่ตุ๊กบ้างนะคะ เพราะว่าถึงแม้ว่าแม่ตุ๊กจะได้สามีชาวต่างชาติ แต่มันก็แต่มันก็เราจะไป อาศัยเงินของเขาอย่างเดียวก็ไม่ได้ เวลาเราดีกันมันก็ดีเวลาเราไม่ดีกันแม้กระทั่งหน้าเรายังไม่มองใช่ไหมคะ เราจะไป กินไปอะไรของเขาตลอดมันก็จะเป็นเออเราก็เลยอยากที่จะทำอะไรด้วยตัวของเราเองบ้างอะไรเงี้ยค่ะ เพราะว่า ตลอดยี่สิบกว่าปีแม่ตุ๊กอยู่กับสามีแม่ตุ๊กก็ไม่ได้ทำงานมาก่อนเนาะพอเรากลับมาอยู่เมืองไทยเริ่มทำเกษตรคือ เราจะศึกษาช่องทางทางด้านหน้าจอเท่านั้นนะคะ ในสี่เหลี่ยมนี่แหละค่ะ ก็คือทางด้าน YouTube นี่ YouTube คือแรงบันดาลใจที่ทำให้พวกเราหลายๆคนนะคะ กลับมาทำเกษตร แต่ว่าการที่เป็นแรงบันดาลใจแต่ว่าพวกเรากลับมาทำมันไม่ได้เป็นอย่างที่ในเราดูใน YouTube นะคะ เราอาจจะเห็นความสำเร็จมากจนเกินไปแต่ว่าเราไม่ได้ลงมือทำเพราะการลงมือทำมันต้องโอ้โหพวกคุณจะต้องตื่นแต่เช้าตากแดดนะคะจนถึงตอนเย็นเนี่ย ถ้าบอกว่าการเกษตรทำแล้วรวยมีไหมมีค่ะคนที่มีพื้นที่มากเขาถึงจะรวยระดับห้า สี่สิบ ห้าสิบ หกสิบไร่เขาทำอ้อยเนี่ยเขารวยไม่รวยค่ะแต่ระดับสิบไร่ทำเพื่ออยู่พอพออยู่พอกินนะคะไม่รวยนะคะ อ่า การทำเกษตรถามว่าคุณจะคิด ไม่ต้องคิดอะไรมากไม่ได้หรอกค่ะ เอาจริงๆ สำหรับคนที่วัยวัยที่มีลูกเต้าหรือคนที่มีหนี้สินภาระถ้าทำเกษตรไม่ให้คิดอะไรมากไม่ได้หรอกค่ะเพราะว่าหนึ่งเราอายุมากขึ้น ตอนนี้เราพอมีแรงทำมาหากินแต่ตอนเราแก่เราไม่มีแรงทำมาหากินเราจะเอาเงินที่ไหนคะถ้าไม่คิดถึงอนาคตใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นแล้ว เกษตร ถ้าทำพอมีพอกินพอเพียงเนี่ยมันก็จะต้องเหมาะกับวัยเกษียณที่มีเงินเกษียณเงินรายได้ต่อเดือนค่ะสำหรับเมียฝรั่งก็เช่นเดียวกันหรือฝรั่งก็เช่นเดียวกันที่จะมาอยู่ไทยนะคะ เอาให้ดีที่สุด เกษียณ ทดลองมาอยู่ไทยก่อนไหมนะคะทดลองมาอยู่ไทยก่อนไหมก่อนที่คุณจะหอบครอบครัวกลับมาแล้วก็เขาเรียกว่าอะไรย้ายสำมะโนครัวมาอยู่ที่เมืองไทยนะคะก่อนที่จะย้ายตุ๊กกราบแนะนำนะคะแม่ตุ๊กก็ทำเช่นนั้น นะคะ ย้าย ย้ายลูกและสามีทุกทุกอย่างย้ายมาที่นี่แต่ไม่ได้ย้ายสัญชาตินะคะย้ายมาแล้วก็มาเริ่มต้นที่นี่ ใครมีบ้านมีครอบครัวที่อยู่ร่วมกันได้หมายถึงว่าอยู่กับครอบครัวพ่อแม่ได้มันก็เป็นอันดีเนาะแต่ตอน ตอนนี้มังคุดทุเรียนออกมา ออกมาราคาก็ตกใช่ค่ะนะคะ มันก็จะ การลงทุนค่อนข้างเยอะใครว่าราคาลูก ทุเรียนกว่าจะได้มาเป็นลูกนะมันใช้เวลารอนานเหมือนกันเท่าที่เรา คิดว่ามันแพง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 แต่จริงๆคนที่เขาไม่รู้ก็คือไม่รู้ไม่เข้าใจอะไรเงี้ยส่วนตัวแม่ตุ๊กไม่ใช่เป็นชาวเกษตรทุเรียนหรือมังคุดแต่ว่าแม่ตุ๊กคิดว่าต้นทุนในการทำของเขาอ่ะ อาตีซะ ถ้าสิบไร่หรือยี่สิบไร่ไม่ต่ำกว่าสองแสนได้ไหมคะในการดูแลแสนสองแสนได้ไหมคะไม่ต่ำค่ายานะคะ แม่ตุ๊กคิดไว้อย่างนั้นนะนะคะ อืม มันเป็นกว่ากว่าที่เราจะได้ขึ้นมาบางครั้งก็อาจจะโดนผลกระทบทางด้าน ลมฝน โดยเฉพาะมังคุดกับทุเรียนเนี่ย ถ้ามาเจอช่วงที่ว่ามันกำลังเป็นลูกที่จะเข้าแก่ มันจะไม่ดีมาก ไม่ดีมากๆเลยค่ะ สวัสดีค่ะเนาะอ๋อแม่น้องเอริก สวัสดีด้วยจ้าน้องสาวนะคะ ก็คือว่าทุเรียนกับมังคุดนี่ ถ้ามาเจอช่วงฝนนะคะ กินบ่ได้เลยนะคะ แล้วก็เสียพร้อมเสียรสชาติไปพร้อมนะคะ เขามาทักทายขอบคุณหลายๆค่ะนะคะ ดีแล้วล่ะค่ะน้องแม่น้องเอริกอยู่ต่างประเทศนั่นล่ะดีแล้ว เอ้ยตุกเด้อค่ะแม่ตุกคิดว่าถ้าสามีไปก่อนก็คือเดินทางกลับต่างประเทศ แม่ตุ๊ก คิดว่าแม่ตุ๊กอยากจะไปนะคะ อยากจะไปต่างประเทศอีกรอบตอนนี้ลูกสาวคนเล็กอายุสิบขวบ เขาก็สามารถดูแลตัวเองได้ ยามที่เราย้ายกลับไปต่างประเทศนะคะ แล้วก็เขาก็เรียนเรียนที่นู่น แม่ตุ๊กก็ได้ทำงานด้วยหนึ่งหาเงินสองสองคนเนาะ ถึงแม้ว่าเราจะทำงานรับจ้างเป็นแม่บ้านทำความสะอาด เนาะ นะคะ แม่ตุ๊กก็ทำเนาะ ถ้ามีนะแต่ขอให้มีแล้วกัน เพราะว่า ผู้หญิงไทยที่อยู่ที่นู่นทำงานเก่งกันทุกคนไม่เกี่ยงงานนะคะ แล้วก็ที่แม่ตุ๊กไปอยู่ที่นู่นสิบเจ็ดสิบแปดเกือบสิบแปดปีนะมัน เจอแต่เพื่อนคนไทยดีๆทั้งนั้นเลยนะแถวแม่น้องน้องเอ่อแม่น้องเอริกมีเพื่อนคนไทยเยอะไหมคะอยู่ที่นู่น นะคะ ถ้าถ้ามีเพื่อนคนไทยมันอยู่ที่เราหรอกเนาะ ตุ๊กแม่ตุ๊กอะมีคบเพื่อนกับทุกคนเลยนะ สิบสี่เอริกสิบสี่ปีแล้วเหรอแม่ตุ๊กอะมีลูกชายโตแล้วนะคะ สิบเก้าย่างยี่สิบแล้วค่ะเรียนอยู่สวิตเซอร์แลนด์ค่ะ ตอนนั้นแม่ตุ๊กย้ายลูกทั้งสองคนก็คือคนโตและคนเล็กมาหวังที่ว่า เงินก้อนเนี้ยที่เราทำงาน เก็บเงินเนี่ยกลับมาจะพาลูกมาเรียนมหาลัยที่พิษณุโลก แต่ด้วยความที่เขาโตจากทางโน้นเขาไม่รู้ภาษาไทยคนเล็กก็เช่นเดียวกันนะคะไม่รู้ภาษาไทยลูกต้องกลับมาเรียนซ้ำชั้นมาเรียนซ้ำนะคะพี่น้องคะตอนนี้นางเขียนได้อ่านออกกะถือว่าโชคดีหลาย อ๋อบ่ค่อยสุงสิงกับไผเนาะค่ะ <laughs> จะมีคนมาช่วยดู เวลาเราบ่อยู่บ่ค่ะจะมีคนมาช่วยดูแล้วช่วยอยู่ให้เวลาเราไม่อยู่เนาะ เออยามยามแม่ตุ๊กไม่อยู่มันคงจะเป็นน้องสาวกับคุณแม่มา อยู่อยู่แล้วก็เที่ยวไปเที่ยวมานะคะ คือว่าถ้าได้กลับไปอีกครั้งหนึ่งแม่ตุ๊กสิเก็บเงินตอนนี้สามีของแม่ตุ๊กแม่ตุ๊กอายุห่างจากสามีสิบเจ็ด กว่าปีเนาะสิบเจ็ดปีเนาะพี่น้อง แล้วถ้าไปนี่เพิ่นก็ อายุก็ประมาณหกสิบ อายุมากไปทำงานนี่ หางานยากแต่สิ่งที่ดีสำหรับ สำหรับต่างชาติเด้อพี่น้องขาถ้ายังบ่เกษียณอย่ากลับมาเด็ดขาดแม่ตุ๊กนี่ ถามว่าแม่ตุ๊กมาอยู่นี่พี่น้องแม่ตุ๊กมีประกันบ่ ประกันประกันอ่าสุขภาพนี่มีบ่บ่มีเด้อค่ะ นะคะประกันสามสิบบาทนะมีอยู่นะคะแต่ของของสามีของลูกของลูกก็มีของแค่โรงเรียนแต่ว่าของสามีไม่มีเลยพี่น้องคะเศร้าต่างชาติถ้าเป็นหยังไปหรือป่วยหรือป่วยว่าซั่นนี่หรือป่วยนี่ต้องจ่าย ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะซึ่งราคามันก็ค่อนข้างที่จะแพงด้วยนะคะ เออ แม่ตุ๊กคิดว่าตุ๊กอยากจะให้สามีกลับไปกลับมาเอาเพราะว่าอย่างตีบ่แม่นเรื่องอันนี้ดอกเรื่องสุขภาพด้วยพี่น้องห่วงแล้วเฮาเองพี่น้องแม่ตุ๊กมาอยู่นี่ถามว่าเอาว่าเป็นผู้หญิงนะคะ ตรวจภายในไหมการตรวจภายในสมัยนี้ไม่เหมือนต่างประเทศนะคะต่างประเทศแม่ตุ๊กตรวจภายในขอพูดนะคะการตรวจภายในบ้านเราพี่น้องเขาให้เอาไม้มาเคลียร์เองนะคะ นะคะเหมือนคล้ายๆ cotton bud นะเอามาเขี่ยและตรวจเองไอ้คนไม่รู้มันจิ้มๆไปอย่างนั้นล่ะค่ะนะคะแต่สำหรับที่เราอยู่ต่างประเทศการตรวจภายในหรือตรวจ ผู้หญิงเนี่ยนะคะเขาจะเอาเลือดด้วยนะคะ การผลตรวจเลือดเนี่ยมันจะได้รู้นะคะว่าเราป่วยอะไรบ้างอันนี้บ้านเราไม่ได้ตรวจอย่างนั้นนะคะถ้าตรวจภายในก็คือตรวจภายในมะเร็งเต้านมมะเร็งปากมดลูกแค่นั้นค่ะแต่ทางนู้นเขาตรวจเต้านมมะเร็งปากมดลูกแล้วเอาเลือดของเราไปด้วยนะคะเพราะฉะนั้นแล้วดูแค่สแตนดูแค่อะไรง่ายๆ นะคะก็คืออยากถ้าถ้าถ้าโดยดูสุขภาพ อยู่ทางนู้นนี่ นะคะดีกว่ากลับมาบ้านเรายิ่งถ้าเราโอเควัยเกษียณมาทำประกันบ้านเราตุ๊กเห็นในญาติพี่น้องตุ๊กนะคะ เอ่อพอดีเขาก็มีสามีสวิตเหมือนกันเขาอายุมากกว่าสามีแม่ตุ๊กไปทำไปทำประกัน โอ้หมดเยอะนะคะหมดเยอะนะคะอายุมากยิ่งมากยิ่งเยอะแล้วเป็นชาวต่างชาติเออไปทำแล้วไม่อย่างตี อันนั้นกระจายบ่ได้อันนี้กระจายบ่ได้นะคะ อืมมันบ่คือต่างประเทศหมอส่วนตัวน่ะมันมีนะคะเจ็บป่วยมาบ้านเฮานี่ ถ้าบ่มีเงินพาลูกไปหาหมอก็ยาก แม่ตุ๊กนี่เข้าใจบ่นะคะพี่น้องคะ ลูกเจ็บป่วยมาคนเป็นพ่อเป็นแม่นั่งร้องไห้เด้อค่ะ ถ้าถ้ามีเงินก็สิพามันไปพุ่นแล้วอันไวๆพุ่นละนะคะ มันยังก่อ นะคะ ก็คือว่าการการใช้ชีวิตอยู่ต่างประเทศนี่ มันมันมีอะไรที่ที่ว่า ถ้าเฮาทิ้งมาแล้วมาอยู่เมืองไทยนี่หมู่เจ้าสิเสียดายเด้อค่ะ การกลับการทิ้งทุกอย่างทางนู้นแล้วมาทางนี้มันง่าย แต่เรา กะจะกลับไป อีกรอบนะมันก็อาจจะ ไปได้แต่มันคงจะยุ่งยากกว่านิดนึงเนาะค่ะ เพราะฉะนั้นแล้วคิดให้ดีก่อนสิกลับมา หมู่ละหมู่แม่ตุ๊กเด้อค่ะ พี่น้องฟังเด้อทาง สามสิบแปด user ฟังเด้อค่ะ ตุ๊กบ่รู้ว่าเพื่อนๆเข้าใจกันบ่ ตุ๊กมาพร้อมกันสามคน เขาเรียกผู้สาวหลักสี่เนาะค่ะ อายุ สี่สิบ ต้นๆพอกันกับแม่ตุ๊กนี่แหละค่ะ คนหนึ่งมาจากเยอรมัน คนแม่ตุ๊กมาจากสวิตอีกคนหนึ่งมาจากเอ่อฝรั่งเศส นะคะ กลับมาพร้อมในปีเดียวกัน มันบ่แม่นนัดกันมาเด้พี่น้อง คนที่อยากมาก็คือผัวเด้อค่ะนะคะ อันเมียน่ะบ่มีไผอยากมาดอก แต่ว่ามันพูดบ่ได้ อันคนเป็นเมียเนี่ยมันพูดบ่ได้เด้อค่ะนะคะ ก็เลยขัดบ่ได้นะคะ บ่แม่นว่าเขา อันนิสัยคือกันในผัวเมียผัวเมียนิสัยไม่เหมือนกันหรอกค่ะ นะคะ แต่ว่าต้องจำจำใจเฮ็ดตามเขานะนะคะเพราะเขาหาเลี้ยงเนาะเขาอยู่พุ่นเนาะค่ะนะคะ แล้วพอกลับมาแล้ว คนหนึ่งที่อยู่อีสานเพิ่นเฮ็ดหยัง ตอนแรกเฮ็ดข้าวเฮ็ดไร่เฮ็ดนานี่แหละค่ะ ที่ทางบ้านเขามันไม่ใช่โฉนดที่สปกคล้ายๆบ้านแม่ตุ๊กนี่แหละ พอไปแล้วทำไร่ทำนาลงทุนทำไก่ ไก่ไข่นะคะ ตอนแรกมีเงินผัวก็สร้างหันสร้างนี่เฮ็ดบ้านต่อเติม พ่อพ่อบ่มีเงินนั้นมันไม่มีวันเข้า มันมีแต่วันออกวันออกแล้วเราต้องกินต้องใช้ เดือนหนึ่งเดือนหนึ่งค่าปลาค่าอาหารปลาปลากินตั้งแต่เดือนแรกนะมันกินน้อยเพราะเดือนที่สามที่สี่ที่ห้าที่หกเนี่ยมันบ่แม่นกินเขาเอิ้นว่าสวบค่ะปลานั่นไหมคะพี่น้องนะคะ มันกินในสุดยอดเลยนะคะปลา กิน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  ตีไว้หกเดือนจะขาย หกเดือนจะขายพอไปลงตลาดนัด พี่น้องแม่ค้าแน่นหั่น ทั้งคั่วปลาอันทำและปลาเฮ็ดปลาเป็นลูกค้าเขาก็ไปซื้อพุ่นอาหันเฮานั่งหนาขาวเปิ้นเวินอยู่ บ่มีไผซื้อดอกนะคะ ขนาดให้ถือกว่าเขาก็ยังบ่มีไผซื้อเพราะว่าคนเขาบ่ได้คนเขาอยากให้เฮ็ดให้พร้อมนะเฮาเฮ็ดบ่เป็นเด้อ อือขนาดเฮ็ดกินยังบ่ค่อยเฮ็ดกินเลยนะคะ บัดนี้ ขายบ่เบิดโอ้ยยังสามสี่กะละมัง เทกลับคืน พอเทกลับคืนปลามันไม่กินนะคะ อาหารใช่ไหม บ่มีทางว่าบ่กินนะคะนะคะปลา ถึงเวลาขายไม่ได้ขายหนึ่งก็คือไม่ได้กำไรสองหัวอาหารต้องซื้ออีกให้มันกิน ถ้าไม่ให้มันกินมันก็จ่อยก็ผอม เพราะฉะนั้นกำไรบ่ได้ทุนก็บ่ได้ เขาเอิ้นว่าขาดทุนเด้อค่ะ หกเดือนไม่ได้ขายหลังจากนั้นก็คือขาดทุน ห้าพันตัวใครจะกินหมดแล้วอย่างหนึ่งทุกมื้อนี่หมู่ตุกนั่น บ่ได้ขายทุกมื้อนะมื้อละโลสองโลมันอยู่ได้บ่เรารายจ่ายมันซื้อหัวอาหารเนี่ยมันบอกเลยนะคะ เดือนหนึ่งรายจ่ายของของเราอ่ะไม่ต่ำกว่าสี่ห้าหมื่น มันสิอยู่ได้บ่เงินสามล้านเอาพี่น้อง เออปลาแดดเดียวข่อยก็บอกมันแล้วบอกว่าเดี๋ยวตุ๊กไปทำเอ่อ ตุ๊กบอกแม่ตุ๊กบอกเพื่อนว่า ให้แม่ตุ๊กทำ YouTube ไปได้ดีก่อนแม่ตุ๊กอาจจะช่วยกันและการช่วยเพื่อนโดยการเอาปลาของเพื่อนมาเฮ็ดปลาส้มเฮ้ยเฮาเฮ็ดปลาส้มปลาส้มปลานิ่นขายบ่หรือปลาร้าปลานิ่นน่ะนะเดี๋ยวแม่ตุ๊กเปิดเฮ็ด YouTube แล้วก็เฮาก็ลองเอาสินค้านั้นขายทาง Facebook แล้วก็ขายทางอันนี้ซอยเหลือซึ่งกันและกันไปก่อนยามที่ว่าเฮายังบ่ได้กลับปลามันหลายหลายนะคะ มันขายบ่ได้ นะคะดีโตนกันและกันมากเลย อีกคนหนึ่งที่อยู่อีสานเด้อพี่น้องคนนั้นไก่ไข่ ตอนแรกมันก็พอได้ขายเอาไปเอามา การใช้ชีวิตของคนอยู่ต่างประเทศไข่ไก่ลูกหนึ่งมันก็เท่าไหร่ล่ะเอ่อ เท่าไหร่แล้วแล้วผัวเขาว่าบ้านเฮาขายถูกเปอร์เซ็นต์เด้มันก็บ่ได้ขายเพราะขายมาอันกล่องหนึ่งประมาณมันขายเนาะผัวเก็บเบิดอันนั้นก็ได้ตังค์นะแม่พี่น้องนะคะ เอาหยังเกาะ แม่งเกาะเพิ่นว่าหยังเกาะจากนั้นนำท่านเข้า สู่ร่างกาย ได้รับผลกระทบ อันหยังก็เพิ่นหยังก็บ่รู้มันแค่เขียนนั่นแหละค่ะขอบคุณคุณปราโมทเด้อค่ะมาเดชนะคะมีเดชเด้อค่ะ ก็คือว่า อันนั้นก็ผัวเก็บเบิดทะเลาะกันเขาก็มีลูกสาวคนหนึ่งที่อยู่อีสานนะทะเลาะกันทะเลาะกันตุ๊กก็ได้ข่าวว่าเพื่อนทะเลาะกันกับสามีแม่ตุ๊กโทรไปเลยถามว่าเป็นยังไงอะไรเงี้ย เขาก็บอกว่าเขาสิหย่ากันแล้ว ที่เอาลูกหอบกลับประเทศแล้วผัวนั่นเขาก็ว่าใจเย็นๆก่อนตอนนี้ให้มันโมโหไปก่อนคอยตะล่อมเอาพูดคุยกันเอาเหตุผลคุยกันเดี๋ยวมันก็เย็นลงแล้วเขา กลับไปนะมันบ่สายดอก อันหยังเฮ็ดไว้มันก็ถือว่าเป็นประสบการณ์ของเราถ้ายังมีโอกาสกลับไปให้รีบกลับไปโดว่างี้ ยามเรายังมีแรงเฮ็ดงานได้ตอนเกษียณผัวเกษียณเมียเกษียณกลับมาก็บ่เป็นหยังลูกก็เฮ็ดงานใหญ่อยู่พู้นแล้วแม่ตุ๊กก็บอกอย่างงั้นเนาะนะคะแม่นุชสวัสดีเด้อจ้าพี่ป๋อมแปมสวัสดีค่ะนะคะ ฟังเด้อแม่ตุ๊ก โอ้ยขอบคุณหลายๆเด้อค่ะนะคะขอบคุณนะคะเพราะว่าตุ๊กก็อยากแชร์ที่ตุ๊กมาอยู่นี่นะคะ พี่น้อง มันมันก็สิเบิดแล้วล่ะเงินน่ะนะพี่น้อง ที่ตุ๊กยังอยู่ได้นี่ก็เพราะว่า เฮาก็ อาศัยกินอาศัยหยังของเฮาไป บ่ได้ซื้อหวังว่าเฮาสิเอ่อ ดีขึ้นนะพี่น้อง มันสิดีจั่งใดเบิ่งแม่ละนางขายข้าวเบิดมื้อข่อยยังบ่มีไผมาซื้อเลยนะคะหาเงินบ่แม่นเรื่องง่ายเด้อค่ะนะคะ อืม อิหยังก็ ชนบทแบบง่ายๆเห็นด้วยกับแม่ตุ๊กทำเกษตรนะหาเงินเข้ากระเป๋าเนี่ย ยากธรรมดานี่บ่ยากหรอกโคตรยากนะคะอยู่บ้านเฮานี่โคตรยากนะคะ อือพี่น้องฮู้บ่มื้อหนึ่งน่ะตุ๊กอยู่สวิตเซอร์แลนด์หน้าแล้งนั่นเห็ดออกนั่นตุ๊กไปหานั่น ไปหาขายน่ะหาง่ายปานหยังอยู่บ้านเฮานั่นโอ้ย มื้อละร้อยยังบ่เข้าก็ยังมีค่ะพี่น้อง แล้วเฮานี่โอ๊ยรถมาเบาเสียงเบาเสียงก่อนอยู่ไสวะ เงินไม่เข้าก็ก็ยากนะคะราคาปกติขายฟรีลง ประกาศฟรีเป็นหยังสู เออ ติจ้าอืมนะคะ เพราะว่า แม่ตุ๊กหัน มีคนบอกว่าอัน ให้กลับไปหลายคนมันก็อยากกลับไปอยู่ถ้าเป็นเฮานั่นกลับไปแต่ชาติแล้วเด้อค่ะถ้าบ่มีผัว <laughs> ที่ว่าเขาพร้อมที่จะกลับทุกเวลาอันนี้จักมันบ่อยากกลับพี่น้องมันห่วงหยังอยากจะปาดหลีห้อยคอมันไว้พู้นแล้วนะคะแม่นไผมีผัวต่างชาติที่อยากอยู่เมืองไทยนี่ อันเฮาอยากกลับต่างประเทศเด้อค่ะ หือ แม่นไผก่อ บัวหมายถึงอันนี้หมายถึงแม่ตุ๊ก มาอยู่เมืองไทยเฮาเนี่ย มันอันนี้หาตังค์ยาก นะคะ หาตังค์ยากมากเลยแล้วอีกอย่างหนึ่ง เราไม่มีประสบการณ์นะคะคุณเอ่อ คุณปอแก้วนะคะแม่ตุ๊กอะไม่มีประสบการณ์ในการทำเกษตรรุ่นแม่ตุ๊กไปเนี่ยรุ่นแม่ตุ๊ก เอาเอาเอาเริ่มตั้งแต่ ยี่สิบห้าปีเนาะยี่สิบห้าปี มาถึงรุ่นแม่ตุ๊กกันแล้วกันนะคะไม่มีประสบการณ์หมายถึงไม่มีประสบการณ์ทางด้านการทำเกษตร บางคนอยู่ในเมืองเนี่ยเอายกตัวอย่างง่ายๆน้องๆหลายคนทำงานอยู่ในเมืองใช่ไหมคะ แล้วส่งเงินกลับมาบ้าน มาลงทุนทำเกษตรใครเป็นคนดูแลคือพ่อกับแม่อันนั้นคือถือว่าโชคดีที่มีพ่อกับแม่คอย เป็นหูเป็นตาให้แต่หลายๆคนไม่มีพ่อแม่คอยเป็นหูเป็นตาลงทุนทิ้งไว้แล้วกลับไปทำงานแล้วใครดูให้เทวดาเหรอคะเยี่ยวใส่ปีละครั้งเหรอคะเดือนละครั้งเหรอคะเหี่ยวตายหมดคำทุนอยู่หันละค่ะคอยหมายถึงจังสั้นนะคะเออมันมันมันก็เลยยากเด้อค่ะสำหรับการเฮ็ดเกษตรถ้าบ่มีพ่อแม่เป็นคนเบิ่งให้เด้อค่ะนะคะสำหรับคนที่มีพ่อแม่เป็นหูเป็นตาคอยเบิ่งให้ลูกให้เต้ายามลูกใกล้เกษียณแล้วกลับมาเบิ่งอยู่แล ผลผลิตมันใหญ่แล้ว โอเคอันนั้นมัน work แต่สำหรับแม่ตุ๊ก